หลังจากการประชุมร่วมกับสมาคมเภสัชกรรมชุมชน สมาคมร้านขายยา ตัวแทนร้านขายยา และหน่วยงานภาครัฐอย่างอย.ครับ องค์การเภสัชกรรม สภาเภสัชกรรม เตรียมความพร้อมนะครับในการลงทะเบียนร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการสุขกาย สบายกระเป๋า ซื้อยานอกโรงพยาบาลได้เพื่อลดค่าใช้จ่ายครับ อธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าเบื้องต้นมีร้านยาพร้อมเข้าร่วมโครงการ 2,000 ร้านนะครับจากกว่า 20,000 ร้านแล้วก็เชื่อว่าจะเพิ่มขึ้นหลังจากนี้ครับอย.จะเปิดรับร้านยาที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคมนี้ครับ
ในภาพรวมก็คือทุกเครือข่ายนะครับหรือว่าทุกแอปพลิเคชันหรือว่าเป็น telepharmacy นะครับทุกรายณตอนนี้ยินดีนะครับให้ความร่วมมือเข้าร่วมโครงการสุขกาย สบายกระเป๋านะครับโดยการดำเนินการของเรานะครับจากวันนี้ต่อไปเนี่ยนะครับก็จะมีในขั้นตอนของการสร้างความเชื่อมั่นนะครับโดยร้านขายยาเนี่ยนะครับที่มีอยู่ที่ผมเคยเรียนว่าเกือบ 20,000 ร้านเนี่ยนะครับก็จะมีการลงทะเบียนนะครับเข้ามาในช่องทางของอย.
เภสัชกรวราวุธเสริมสินสิริผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานอย.ระบุถึงเงื่อนไขของร้านค้าที่จะร่วมโครงการค่ะบอกว่าเป็นภาคสมัครใจโดยร้านยาต้องมีความพร้อมมีเภสัชกรรองรับได้มาตรฐานมีช่องทางติดต่อชัดเจนสามารถจัดยาให้ได้ตามความต้องการของแพทย์ภายใน 24 ชั่วโมง ขณะที่นายกสมาคมร้านขายยาบอกว่าการที่ร้านขายยาสนใจเข้าร่วมโครงการไม่มากอาจจะกำลังกังวลว่ายาจะครอบคลุมหรือไม่นะคะยืนยันค่ะว่ายาทั่วไปครอบคลุมร้อยละ 80-90 มีเพียงยาบางชนิดเท่านั้นที่อาจจะไม่ครบค่ะ
ในเรื่องของยาครับตรงนี้ ยาของโรงพยาบาลเอกชนนะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่ามีบางตัวที่ร้านขายยาปกติยังไม่มีเพียงแต่ว่าตอนนี้ระบบการ จ่ายยาในประเทศไทยอะครับระบบ distributor ยาเนาะการกระจายยาครับตรงนี้ ในกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็หัวเมืองใหญ่ๆอะครับมันส่งถึงได้ภายใน 24 ชั่วโมงอยู่แล้วจากบริษัทยามาถึงร้านขายยาถึงมือคนไข้อะครับมันทำให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมงตรงนี้ก็เลยจะไม่มีปัญหาในการที่ ประชาชนที่ต้องการที่จะได้ยาอย่างเงี้ยครับต้องรอนานตรงนี้จะไม่มีครับ
ลองไปสำรวจร้านขายยาในกรุงเทพนะครับ ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยครับ คือได้ประโยชน์ทั้งร้านขายยา แล้วก็คนที่ใช้บริการด้วยครับ
ผมว่ามันก็เป็นประโยชน์กับคนไข้นะ เพราะโดยก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะ เพราะว่ายาส่วนใหญ่ที่ใช้ในโรงพยาบาลเอกชนนะส่วนใหญ่ราคาค่อนข้างสูง ใช่ไหม ครับมันก็ช่วย
ต่างกันเยอะไหมคะราคาถ้าเกิดเทียบกับร้านยา ยาตัวเดียวกัน
ก็ประมาณก็เทียบน่าจะประมาณสองเท่าได้นะเท่าที่สังเกตจากลูกค้าที่มาพูดนะฮะ
ขณะที่ร้านยาบางร้านค่ะเสนอให้มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการออกใบสั่งยาออนไลน์เพื่อให้เชื่อมต่อกับระบบร้านยาป้องกันความผิดพลาดค่ะ
อยากจะให้ ทางโรงพยาบาลนะครับเชื่อมระบบออนไลน์ใบสั่งยากับทางร้านยาโดยตรงครับเพราะว่ามันจะเป็นการลดความผิดพลาดแล้วก็เพิ่มความสะดวกรวดเร็วอย่างเงี้ยครับผมทำให้ สามารถสั่งยาได้ทันทีเลยอย่างเงี้ยครับผมส่วนข้อเสนอแนะผมแนะนำว่าอยากให้โครงการนี้ครับเป็นตัวนำร่องไปสู่การทำระบบ prescription นะครับระบบ prescription คืออะไรระบบ prescription ที่คือเหมือนที่อเมริกาออสเตรเลียหรือที่ไต้หวันทำนะครับผมก็คือ มารับยาส่วนใหญ่ที่ร้านยาจะมีแค่ยาบางส่วนนะที่ผมพูดไปก็คือยาเสพติดให้โทษ ยาควบคุมพิเศษที่รับที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะ
ไปสำรวจร้านขายยาในต่างจังหวัดกันบ้างครับ อย่างเช่นที่อำเภอพนมสารคามอำเภอแปลงยาวที่ฉะเชิงเทรานะครับเภสัชกรประจำร้านครับบอกว่าเคยร่วมโครงการของรัฐอยู่แล้ว แล้วก็ร่วมโครงการสปสช.อยู่แล้วด้วย ถ้าจะมีโครงการของกระทรวงพาณิชย์ สุขกาย สบายกระเป๋า ในเฟสแรกก็พร้อมครับ
นะครับ เหมือนกับเป็นทางเลือก ให้คนไข้ นะครับแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้คนไข้ ครับในกรณีที่เหมือนกับได้ข่าวมาว่ามีโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยหลายๆแห่งละ ที่ตอบรับ ที่จะเข้าร่วมในโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีครับเป็นผลดีเพราะว่ามันก็ลดภาระ การทำงานของเจ้าหน้าที่ ลดความแออัดในโรงพยาบาลแล้วก็เพิ่มทางเลือกให้ผู้ป่วยสามารถให้ผู้ป่วยเนี่ยมีทางเลือกขึ้นแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายให้ผู้ป่วยครับผม
ผู้ประกอบการร้านขายยาในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะบอกว่าโครงการซื้อยานอกโรงพยาบาลนับเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับทั้งประชาชนและผู้ประกอบการค่ะเพราะว่าก็ทำให้ประชาชนมีทางเลือกมากขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้ร้านขายยามียอดขายเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
จริงๆก็ดีนะคะเหมือนกับว่าเป็นการให้ choice ผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ถ้าในมุมของธุรกิจร้านยาอะไรเงี้ยก็เป็นโอกาสในการเพิ่มยอดขายค่ะใช่ค่ะเพราะว่าทุกวันเนี้ย ในร้านยาเนี่ยก็จะมีลูกค้าที่เอาซองยาเดิมจากโรงพยาบาลเอกชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้เราจัดอยู่แล้วเขาก็จะเลือกแบบคนละยี่ห้อที่อาจจะราคาถูกลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ถ้าเกิดว่ามันสามารถเป็นทางเลือกให้ตั้งแต่ต้นทางเลยอะ ลูกค้าก็น่าจะโอเคขึ้นเงี้ยค่ะ
ไปถามชาวเชียงใหม่หลายคนนะครับที่เข้ามาที่ร้านขายยาเนี่ยก็เห็นตรงกันครับบอกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยมากนะครับคือลดระยะเวลาในการรอยาลดค่าใช้จ่ายด้วยครับ
ถ้าเราได้ชื่อยาหรือเรารู้ชื่อยาเนี่ยเรามาสามารถหาซื้อเองได้ซึ่งราคาจะถูกกว่าอย่างเอกชนน่ะเราเข้าใจเนอะบางทีแบบเขาบวกเพิ่มเยอะอย่างเงี้ยบางหมอบางคนเขาก็ดีนะเขาก็บอกว่าไปซื้อยาเองไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะจดชื่อยาให้แล้วเราก็มาหาซื้อซึ่งถูกกว่ากันมากโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนนะคะเขาจะบวกเยอะมาก ก็เลยคิดว่าดีอะค่ะมาซื้อข้างนอกดีกว่า แบ่งเบาภาระได้เยอะเลยค่ะเพราะว่าบางทีไปเนาะแบบเอกชนอะเราเข้าใจเขานะแต่เขาบวกเยอะ